มันสวยมาก คือขนาดมีสติบางทีเข้าไปแล้วบินออกมาตกใจนะตาแตกอะพูดคำเดียวว่าดี
ขนาดมีสติที่เข้าไปแล้วบินออกมาตกใจ
กูมีแล้ว
กูมีแล้ว
กูมีสีนี้ เฮ้ยสวยมากชัดมาก มันเหมือนแบบไปถึงแหล่งแล้วอะเราก็เลยคิดว่าเออมันต้องเอาให้สุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ คลิปนี้คือเราไม่ได้ทำนานมาก เราจะมา haul แล้วก็ unbox นะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าจะมาเปิดกรุถุงช้อปปิ้งจากเมกานะคะ ว่าทริปที่เราไปมาเราได้อะไรมาบ้าง เอาจริงๆว่าไอ้พวกเครื่องสำอาง beauty อะได้มาเยอะมากๆ คือไปเมกาทั้งทีอะก็ มันเหมือนแบบไปถึงแหล่งแล้วอะเราก็เลยคิดว่าเออมันต้องเอาให้สุด ก็ใครชอบคลิปนี้ใครรอคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เวลาไปเมการ้านเครื่องสำอางที่ทุกคนจะต้องเข้าเลยก็คือ Sephora เนาะเพราะว่า Sephora ที่อเมริกาเยอะมากแล้วก็มีหลายสาขามากที่นั่นนะเครื่องสำอางของใน Sephora ถ้าเทียบกับที่ไทยก็คือเยอะกว่ามากๆ เรารู้สึกว่าราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก มันจะมีใน CVS CVS ก็จะมีเครื่องสำอางเหมือนกัน CVS จะเป็นเหมือนร้านขายยา Boots Watsons บ้านเราตาแตกอะในนั้นก็จะมีขายเป็นพวกวิตามินต่างๆ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นร้านที่ชื่อว่า Ulta Beauty นะคะร้านนี้เป็นร้านที่เราไปช็อปวันสุดท้าย แล้วเรารู้สึกว่าเป็นร้านที่ปังมาก คือเครื่องสำอางในนั้นอะมันเยอะแบบตกใจอะแต่ว่าเครื่องสำอางมันจะต่างจาก Sephora นะ คือมันจะเป็นแบรนด์ที่แบบ Sephora ไม่มี แล้วก็เป็นแบรนด์ราคาถูกหน่อยก็อย่างเช่น Color Pop หรือเป็นแนวแบบพวกของ Kylie อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในร้าน Ulta เยอะ ความโชคดีคือตอนที่บิงไปมันเป็นเหมือนช่วงลดพอดี แล้วเรามี member แล้วมันก็ลด 20% ก็เลยถือว่าคุ้มเพราะว่าถ้ามันไม่ลดอะราคามันจะพอๆกับที่ไทยเลยนะคะ ก็เลยได้มาเยอะอยู่นะคะ พร้อมที่จะ unbox แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Sephora ก่อนเลยนะคะ ก็คือเข้า Sephora กันแบบเป็นว่าเล่นมากๆ เอาเริ่มจาก makeup ก่อน คือจริงๆอะ makeup มันมีแบรนด์แบบแปลกๆ แบรนด์ใหม่ๆ เยอะมากๆ แต่ว่าส่วนใหญ่อะแบรนด์ไหนฮิตๆอะที่นั่นก็คือจะปัญหาคือหมด อันแรกที่ได้มาของ Anastasia นะคะ ก็ Anastasia เป็นแบรนด์อเมริกาที่แบบดังอยู่แล้วเนาะ ซึ่งบิงได้มาเพราะว่าเห็น palette อันนี้แล้วรู้สึกว่าชอบมาก palette ที่ชื่อว่า Primrose สีมันจะเป็นโทนแบบกุหลาบกุหลาบ แต่ว่ายังมีความส้มๆอยู่ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสีที่ดูไม่ฝอจนเกินไป แต่อันเนี้ยที่ชอบคือมันมี glitter ด้วย แล้วมันก็เป็น glitter แบบสไตล์สายเกาเลย แล้วก็แต่งออกมาดูสวยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว blush on ให้ 2 สี ซึ่งเป็น blush on ที่บิงบอกเลยว่าใช้แล้วสีสวยมาก และอันนี้เป็นอันที่เราได้มาเยอะสุด แล้วคือที่นั่นอ่ะมันถูกกว่าของ Givenchy นะคะ ได้ makeup มาหลายชิ้น ก็จะมีได้มาเป็นอันแรกรองพื้น อันนี้จะเป็น Givenchy Velvet Foundation นะคะ ในนี้มี SPF 20 บิงใช้เป็นสีที่ลองมาวันนั้นใช้เป็นสีเบอร์ 5 แล้วเราก็เลยได้อันนี้มาด้วยก็คือเขาป้ายยาอะไรมาก็เอาหมดคอนซีลเลอร์ของ Givenchy อันนี้ลองที่ร้านแล้วจะบอกว่ากริบมากใต้ตาอะไรเงี้ยมันเอาอยู่มาก แล้วเขาก็บอกว่าเอออันเนี้ยปกปิดโอเค แล้วก็ไม่บางจนเกินไป มันจะเป็นมีความแบบเกลี่ยง่าย แต่ว่าปกปิดดี ก็เลยได้มาเป็นเซตคู่กัน ได้ลิปมาของ Givenchy อันนี้เป็นตัว Rouge Brique นะคะ อันนี้เป็น Sheer Velvet อย่างแรกเลยที่ซื้อคือ BA นี่แหละค่ะ แล้วอันเนี้ยบิงชอบมากคืออันเนี้ยที่ไทยก็น่าจะมีเหมือนกัน เนี่ยมันเป็น velvet อย่างงี้เห็นปะมันสวยพอมันลดแล้วมันน่าจะเหลือประมาณแบบ 800อะไรเงี้ย ซึ่งราคาบิงว่ามันโอเคมากสำหรับลิป Givenchy นะ อันนี้สี 32 Rouge Brique นะคะ อันต่อไปก็เป็นลิปสติกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ Givenchy เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อ balm ซึ่งแบบมันสวยมาก ถ้าที่ไทยมีเคาน์เตอร์รีบไปตำซึ่งอันเนี้ยเป็นสีเบอร์ 19 นะ จริงๆอ่ะสวยหลายสีมาก แต่บิงเลือกสีนี้มาคือมันแบบมันออกแนว rose rose อย่างเงี้ย ต่อไปที่ได้มาได้อันนี้มานะคะ อันนี้เป็น one size บิงไม่แน่ใจว่าเหมือน Sephora Thailand เพิ่งจะเอาเข้ามานะอันเนี้ย คืออันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยที่ดังที่เราดูอ่ะจะเป็นพวกแป้ง ที่เราได้มาก็จะเป็น translucent powder นะคะ ซึ่งอันเนี้ยบิงใช้ตั้งแต่อยู่ที่นั่นจนกลับมาถึงที่เนี่ย เอาจริงๆชอบนะ คือชอบอย่างแรกเลยคือ packaging ยี่ห้อเนี้ยเขาอ่ะจะมีให้เลือกเยอะจะเป็นเกี่ยวกับพวก foundation หรือว่าเป็นพวกคอนซีลเลอร์เป็นงานแป้ง แล้วก็มีให้เลือกสีเยอะมากๆ ที่เราไป search มาแล้วคิดว่าคนใช้เยอะก็จะเป็น 2 อันนี้นะคะ อันแรกจะเป็น translucent เป็น setting powder อันเนี้ยบิงชอบบิงรู้สึกว่า setting powder แล้วคือหน้ามันเซ็ตจริงๆอ่ะมันอยู่ทั้งวันแล้วที่เราชอบคือ มันจะเป็นแบบว่ามีฝาปิดอีกทีนึงทำให้มันไม่เลอะเทอะ แล้วก็อีกอันนึงที่ได้มาอันเนี้ยคน review เยอะ เป็นตัว Turn Up the Base นะคะ เป็นตัว Foundation Powder ที่บิงได้มาเป็น Light Up 2 เป็นคนแพ้ packaging นี่ แล้วคือมันเปิดอย่างนี้ อย่างเงี้ย มันตลับแม่เหล็กอะแล้วคือข้างในมันแบบ มันตาช อันนี้คือแบบอยากป้ายนะคะ ก็คือเป็นของ Freck Beauty นะ คือตอนที่เราอยากได้เลยคือเราเห็นแล้วเราชอบเป็นพวก cream blush อยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยบิงใช้ตอนอยู่อเมริกามานะคะ เราได้มา 2 สีของ Freck Beauty มันอันนึงประมาณ 20 ดอล22 ดอลประมาณนี้นะคะ ขวาอันนี้จะเป็นสีออกส้มๆ สีชื่อว่า Fielding แล้วก็อีกสีหนึ่งชื่อว่า Jam นะคะ มันสีชัดมากอะปกติแบบเนี้ยมันชอบไม่ทนใช่ป่ะ แต่บิงว่าอันเนี้ยถือว่าโอเคเลย แล้วมันให้ texture ที่เป็นความรู้สึกแบบงานผิวอะแน่นปะล่ะดู เออ มันเป็นส้มแบบผิวสุขภาพดี คือแบรนด์เนี้ยค่อนข้างเน้นไปในเรื่องของความงานผิว ต้องตำยี่ห้อนี้ ใครสายงานผิวไปยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันต่อไปที่เราได้มาของ Patrick Ta นะคะ เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าของหมดไวมาก ตอนแรกเราเล็งคือเราอยากได้หลายอย่าง พวกอายแชโดว์ก็อยากได้ แต่ว่าไปทุกสาขาไม่มีทุกสาขา อันนี้คือฟลุกมากๆที่ได้มา อันนี้จะเป็นรุ่นที่บิงใช้อยู่แล้วแล้วบิงชอบ คือจะบอกว่า blush Patrick Ta ใช้ดีมากแล้วก็สีทนมาก อันนี้เป็นสีชื่อว่า Oh She's Different นะคะ ก็จะมี cream blush ด้านบน แล้วก็เป็นแบบฝุ่นข้างล่าง ซึ่งอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันจะทำให้มันทนขึ้น คืออย่างบางทีบิงใช้ cream blush เสร็จอะบิงก็จะใช้เป็นสีฝุ่นอะทับอีกทีนึง มันก็จะทำให้แก้มเราอะอยู่ทนทั้งวันนะ Tower 28 ซื้อแบบมีสติ คือขนาดมีสติบางทีเข้าไปแล้วบินออกมาตกใจนะ ที่เราได้มาอันเนี้ยเป็น cream blush เหมือนกัน คือยี่ห้อเนี้ยเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทำ cream blush ออกมาได้สีชัดมากมากมาก คือแปะนิดเดียวเท่านั้น แล้วเป็นงานผิวเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีโทนน้ำตาลนะคะ ชื่อสีว่า Beach Please ค่ะกูมีแล้วเหรอ กูมีแล้ว กูมีสีนี้ อ้าวเหรอ เออไม่ยังไม่มีหรอก แล้วก็อีกอันนึงที่ได้มาเป็นลิปที่ดังๆของเขาก็คือแบรนด์นี้เขาจะดังเป็นพวกลิปกลอส อันนี้จะเป็นรุ่น Shine On Lip Jelly นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อสีดูมันจะเป็นโทนนูดๆแบบนี้ คือจะบอกว่า 2 รุ่นนี้ของยี่ห้อนี้จะค่อนข้างดังมาก คือสีนี้ชื่อ XOXO ตอนแรกคือแบบถ้าเห็นสีอันเนี้ยไม่ซื้อ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่ไปดู review มาแล้วรู้สึกว่ามันสวย แต่มันทาแล้วมันจะแนวแบบสีปากอะความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่บิงไปมันเป็นช่วง holiday เพราะฉะนั้นมันจะเป็นของที่เริ่มจัดเป็นเซต holiday แล้ว ที่เราได้มาอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Too Faced เป็นตัว Lip Injection คือใช้แล้วปากมันจะเย็นๆ ก็เหมาะกับคนที่ชอบแนวแบบใส่ฝอปากจืดๆทาอันนี้ไปแป๊บหนึ่งมันจะเย็นแบบเย็นแบบแสบๆเลยอะแล้วมันเหมือนปากมันก็จะดูแบบเต็มมากขึ้น มันจะจับเซตมากับตัวมาสคาร่าก็เป็นมาสคาร่าตัวดังของ Too Faced นะคะ เป็นเซตนี้ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นลิปที่เอาไว้เพิ่มความ volume ให้กับปาก
แต่ถ้ามันหายชา มันก็จะหายจือแล้วเว้ย
ตอนนี้ชาคือแบบเหมือนแบบพยายามเหมือนใช้ลิปนี้แล้วแบบ ตัวเองพยายามจะทำปากจืดอยู่ตลอดเวลา
ไหนๆมึงลองทำให้กล้องดูนะปากพยายามเป็นไงนะ
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะขึ้นรูปสลันตอนที่ใช้ไอ้ตัว lip injection อันนี้ให้นะ
ตอนนี้เริ่มหยิบๆแล้ว
ว่ามันแบบปังขนาดไหน คือเป็นลิปที่ใครที่แบบอยากได้ปากจืดๆอะจัด อันนี้เป็นเซต holiday ที่ได้มาของ Fenty นะคะ เป็นรุ่นที่เป็น Fenty Glow อยู่แล้ว คือมันสวยแล้วมันก็จะรวมเป็นเซตแบบอันเล็กๆมาให้ ซึ่งอันนี้ได้มาคุ้มมาก บวกกับว่าลด 20%ตกแท่งหนึ่งแบบ 300เองมั้ง แล้วมันจะมีเป็นตัวครีม velvet ให้ด้วย แต่บิงอะที่บิงชอบคือบิงชอบรุ่นนี้ของ Fenty ที่มันเป็น bomb bomb อะคือมันใช้แล้วมันแบบมันสวยอะมันจะเป็น Fenty Glow Hot Chocolate แล้วก็ Champ Stamp นะคะ ก็จะเป็นสีแนวแบบสไตล์ Fenty อะเนาะ ว้าวๆปะข้ามมาที่แบบน้ำหอมกรุบบ้าง อันนี้หอมมาก พูดล้านรอบก็จะบอกว่ามันหอมมาก น้ำหอมของกุชชี่ซึ่งอันเนี้ยเราได้มาเป็นเซต มันจะเป็นเซตที่ถูกกว่าแบบซื้อเดี่ยวมากๆ คือเซตนี้ประมาณ 90 ดอลปะคือถ้าไปซื้อเป็นเดี่ยวก็ประมาณแบบ 80 กว่าแล้ว แต่เนี้ยพอรวมกันแบบ 3,000 แล้วลดอีก 20%อ่ะขวดก่อน ตั้งแต่วันที่ไปซื้อจนถึงวันนี้ยังใช้ทุกวัน คือมันหอมแบบ เป็นกลิ่น floral ที่ปกติอะคือบิงไม่ใช้กุชชี่ floral เลยพอบิงเคยดมของเพื่อนแล้วบิงปวดหัวมากเพราะมันฉุน แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่มันมีความ fruity floral เพราะฉะนั้นคือมันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นแล้วกลิ่นมันติดทนจริงๆ คือฉีดแล้วอยู่ทั้งวันอะ คือว่าเราก็ฉีดเลยแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยที่เรามาเป็นเซตกันอีกอันนึงมันน่าจะเป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบพกพาเป็นขนาดพกพา ส่วนอันนี้ ซื้อมาฝากเลแกนแต่มันเหมือนจะไม่เอาเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นของ Maison Margiela นะคะ เป็นกลิ่นชื่อว่า Sailing Day ยี่ห้อเนี้ยเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นน้ำหอม กลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่มีความแบบดูผู้ชาย แล้วก็ดูเป็นทะเล เป็น beach boy ก็เลยซื้อมาฝากเพื่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้กลิ่นแบบหอมมาก อันเนี้ยประมาณถ้าจำไม่ผิด 900อะไรเงี้ย คือราคาดีงามอ่ะเออแล้วนี่อะไรวุ่นวายไปหมดทั้งคนทั้งของ ต่อ ยี่ห้อนี้อ่านว่าอะไร ILIA อ่านว่าอะไรอีล่ามันเหมือนอีล่า อันนี้คือเป็นอีเลียหรืออะไรสักอย่าง จริงๆ ยี่ห้อเนี้ยที่ดังของเขาน่าจะเป็นไอตัวที่เป็นตัวปัดคิ้วอะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวมาสคาร่าซึ่งบิงอะไป search มาใน Sephora แล้วแบบเออมันขายดีมันเป็นสินค้าฮิต แล้วก็เป็นสินค้าที่คน review เยอะว่ามันเลิศ แต่แบรนด์เนี้ยเป็นอีกแบรนด์ที่ใน Sephora หมดไวมาก เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสำอางขายดีที่นั่น แล้วก็ได้อีกอันนึงมาเป็นตัว Cheek and Lip แต่เนี้ยน่าใช้มาก เป็นสีที่แบบออกอิดๆหน่อยอะแล้วเป็นอันที่เห็นแล้วเราคิดว่าเออมันต้องซื้ออะ packaging มันน่ารัก เนี่ย แล้วก็ข้างในมันก็จะบีบแล้วมันก็จะทาได้ทั้ง cheek and lip เลยนะคะ เฮ้ยแต่ทาแก้มน่าจะสวยวะ อุ้ยหอมอะกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งอะ ต่อไปอันนี้มีแล้ว อันนี้ขอป้ายยาได้ปะอันนี้ใช้ดีมากเลยชอบมากอะ Sephora ที่นั่นถ้าเป็นของ Sephora Makeup อะมันจะลด 30%อันนี้มันจะเป็นลิป velvet ปกติอะไม่ชอบใช้ลิปสายฝอเพราะว่าลิป velvet มันไม่ค่อยมีซึ่งบิงก็ชอบลิป velvet สีอันนี้สวยมากมันจะเป็นลิปเนื้อมูสแบบเนี้ยคือให้ feeling แบบเกาหลีเลย เบอร์ 9 นะคะ ที่ไทยมีแล้วก็มีหลายรุ่นด้วยมีหลายสี พูดคำเดียวว่าดี อันนี้คือของ YSL ซึ่ง YSL มีขายใน Sephora อเมริกาคือเยอะมากๆ อันนี้บิ๊กยังไม่เห็นที่ไทย ไม่รู้ที่ไทยเข้ายัง มันเป็นรองพื้น คือมันจะเป็นลุคแบบโคตรของความงานผิวอะซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นอะไรที่มามากๆ แนวแบบ bare face อะไรเงี้ย ราคามันอยู่ที่ประมาณ 900พันหนึ่งรุ่นเนี้ยมีสีให้เลือกโคตรเยอะ เรียกได้ว่าเป็นแถบบิงใช้สีเบอร์ 3 นะคะ จะเป็นโทนเหลืองๆ ลองใช้แล้วคือโคตรของความงานผิวจริงๆ อาจจะไม่ได้ปกปิดอะไรมากมาย แต่ใครที่ชอบแนวแบบเหมือนลง tint ให้หน้าดูปรับเฉดสีผิวอะรุ่นนี้ของ YSL ตอบโจทย์ มาที่สกินแคร์กันบ้าง ที่ได้มาสกินแคร์นะคะ อันนี้ยี่ห้อ Farmasi เป็นตัว Clearly Clean ซึ่งเป็นตัวที่บิงเลือกมาเพราะว่าไอ้ Makeup Remover ที่พกไปมันหมด ก็เลยต้องเข้าไปหาซื้อ ซึ่งเราได้อันนี้มาจากการแนะนำของ BA เขาบอกอันเนี้ยปังมาก แล้วเราก็ไปดู review ในเว็บปรากฏว่าเอ้ยมันขายดีมากๆ ใช้มาสักพักแล้วทำความสะอาดดีไม่มีกลิ่นเลยเบามากบางมาก แล้วคือกินเมคอัพหมด ราคาไม่แรงด้วย จริงๆ มันจะมีรุ่นนี้ฮิตแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เหมือนที่นั่นแบบฮิตอะของยี่ห้อเนี้ยสกินแคร์กับ cleansing อะเขาจะดัง ซึ่งอีกอันนึงที่เราได้มาเป็นตัว Honeymoon Glow นะคะ เป็นตัว AHA Night Serum ช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ยบิงก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ข้างในก็จะเป็นแบบขวดแบบนี้สำหรับเป็นสิวหรือว่าต้องการความกระจ่างใสอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่ได้มาอันนี้ยี่ห้อนี้คือดังมาก คน review เยอะสุดๆ อันนี้เป็นของยี่ห้อ First Aid Beauty คือมันเป็นเซตที่มารวมกันเป็นแบบนี้เลย อันเนี้ยทั้งเซต4ชิ้นอะเหมือนจะประมาณ 1,500 บาท คือคุ้มมากๆ แล้วยี่ห้อเนี้ยคน review เยอะ Facial Cleanser ที่เป็นโฟมล้างหน้า อันเนี้ยใช้แล้วใช้ดี ตัวครีมอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ฮิตที่สุด Facial Cream อันเนี้ยคือมันใช้ได้ตั้งแต่ผิว dry จนถึง sensitive แล้วก็สำหรับคนที่ผิวแนวเป็นสิวหรือว่าผิวแดงๆอ่ะจะใช้ตัวเนี้ยแล้วจะตอบโจทย์มาก แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นตัว pad เช็ดหน้า ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะ ทั้งเซ็ตคือโคตรคุ้ม drugstore กันบ้างที่ได้มานะคะของ CVS ก็คือส่วนใหญ่อาจจะได้เป็นพวกแบบ Maybelline อะไรอย่างงี้มา ซึ่งบิงอะได้มาอันเนี้ยซื้อมาเยอะสุดซื้อมาหลายแท่งมาก เป็น Maybelline นะคะ เป็นรุ่น Sky High เป็นมาสคาร่าที่เราใช้ในคลิปแต่งหน้าบ่อยมาก แล้วเป็นรุ่นเดียวที่ใช้บ่อยแต่ว่ามันไม่เข้าไทยนะ ก็คืออันเนี้ยที่เราได้มาเราชอบมากเพราะว่ามันทำให้ขนตายาว แล้วก็เข้มแล้วก็ไม่เลอะเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่อาจจะล้างออกยากนิดหน่อย แต่ใครขนตาน้อยๆ บางๆ แนะนำว่าซื้ออันนี้มาใช้คือตอบโจทย์แน่นอน อันเนี้ยเป็นอันที่บิงอยากแนะนำเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบใช้อายไลเนอร์แนว gel liner แต่ว่าอันเนี้ยที่ไทยอ่ะมันไม่มีแล้ว หายากมาก ตาม Watsons ไม่มีขายแล้ว ก็เลยไปซื้อที่นั่นมาก็ซื้อตุนไว้หลายอันเลยทีเดียว อันนี้ของอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราไปตำมาร้าน ชื่อ Ulta Beauty เป็นร้านที่ไปเจอวันสุดท้ายเลย จริงๆในร้าน Ulta เป็นอีกอันนึงที่เป็นเหมือนแบบร้านเครื่องสำอางที่ของโคตรเยอะ แล้วก็มีแบรนด์แบบพวก Color Pop ราคาน่ารักน่ารักก็จะอยู่ในนั้นหมดเลย ได้มา 3 palette อันนี้ อันแรกได้เป็นสี California Love อันนึงประมาณ 450 500 ประมาณเนี้ย แล้วสีมันดีของ Color Pop อะอันนี้ที่ได้มาเป็นสีแบบออกแนวแบบ beach beach เลย ก็คือเป็นสีโทนน้ำตาล pigment ชัดสีสวย แล้วก็มี palette สีตาให้เลือกเยอะมาก ก็ถ้าใครอยากได้ Color Pop นะคะ ถูกและดี ต้องไปที่ร้าน Ulta นะ เพราะว่ามีให้เลือกเยอะสุดแล้ว อย่างของบิงเนี่ยไปตรงสาขาโคเรียทาวโคตรใหญ่แล้วก็โคตรเยอะค่ะ อันต่อไป Sweet Talk นะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบ peach peach เป็นแนวแบบ coral โทนชมพูชมพู glitter หน่อยๆ ซึ่ง glitter อันเนี้ยสวยมากชัดมาก แล้วก็อันสุดท้ายที่ได้มา อันนี้จะเป็นโทนนูด อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบที่เป็น everyday มากๆ ก็จะเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้ ที่ได้มาอีกอันนึง แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เมื่อก่อนมันดังมาก ไม่รู้ตอนนี้มันยังฮิตอยู่หรือเปล่า แต่บิงรู้สึกว่าเออมันก็น่าซื้อดีนะ เป็นของยี่ห้อจูเวีย ซึ่งอันนี้ที่ได้มาเป็นจูเวีย The Blush Rose เป็นตัวมี bronzer มีตัวเป็นแบบ blush on อย่างเงี้ยประมาณ 500 บาท แล้วก็อีกอันนึงที่ได้มาอันนี้เป็น blush on ของจูเวียเช่นกัน อันนี้เป็นสี The Blush by Juvia นะคะ ประมาณนี้ได้มาเป็นพวกแบบลิปนิดนิดหน่อยหน่อยๆของ Color Pop นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูราคาประมาณ 300 มั้งเซรั่ม blush ก็เลยสงสัยมันเลยเป็นน้ำน้ำบัวมันเป็นเซรั่ม blush เป็นแนวโคตรธรรมชาติแล้วกัน อ๋อ แล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เราเห็นแบบร้าน pre-order ขายกันเยอะมาก เป็นแบรนด์ชื่อ Peach and Lily มันจะเป็นแนวแบบเน้นความ glass skin ตัวนี้จะเป็นตัว refining serum ซึ่ง packaging อันเนี้ยมันน่าใช้มาก ๆ เหมือนสารสกัดจากพีชประมาณนี้ อันนี้ได้มาเป็นที่ม้วนผม ตอนแรกตั้งใจจะซื้อมาใช้ที่นั่นซื้อใน CVS เป็นของ Infinity Pro ซึ่งมีซื้อมาก็ถือว่าใช้ดีแล้วที่ม้วนผมคือถูกด้วยประมาณ 800-900 เองอะแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วนะคะ จะบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นู่นนะมันไม่สามารถเสียบที่ไทยได้ เพราะว่ากำลังไฟมันแบบไม่เท่ากัน คือของที่นู่นมันจะอยู่ที่ 110 แต่ของที่ไทยมันจะ 220 ซึ่งถ้าเสียบไปก็คือเจเล้ง เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราก็มาเปิดกลุ่แชร์ว่าเราได้อะไรมาบ้างจากอเมริกาเป็นแนวแบบโหมด beauty ก่อนละกันเผื่อใครจะไปอยากซื้ออะไรใด ๆ มาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละชิ้นคือซื้อมาแล้วแล้วก็เลือกมาแล้วว่ามันปังค่ะ เอาเป็นว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นอะไรบ้าง